ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยครับผม ชวนชมเหล่านี้ยัง ไม่ว่าหรอกกิ่งไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อันนี้ ไม้เสียบใหม่กิ่งยังไม่แข็งแรงยังเล็กมากยังใช้ไม่ได้นะครับผม ยังใช้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมเอามา ดูชุดนี้ ที่กิ่งแข็งแรงนะตัวนี้นี่ ดอกช้ำโดนฝนเห็นไหมดอกก็เลยเป็นแบบนี้แต่ว่า ของแท้เวลาต้นที่โตอันนี้จะเป็นไม้ที่ฟอร์มที่สวยนะ พูดแล้วก็เด็ดทิ้งไป ดอกแบบนี้นะ ตัวนี้ก็ดอกประมาณนี้แหละนะ จะวุ่นวายหน่อย ดอกวุ่นวายหน่อย โดนฝนดอกดูวุ่นวายหน่อยนะก็มีแดงไม่ใช่แดงผืนเดียวหรอกจะเป็นแดงมี สีอะไรนะเนี่ย สีน้ำเงินแต้มๆด้วยนะประมาณนี้แหละอันนี้เป็นปทุมมานะ ปทุมมา บานนานนอนดอกโน้มเนี่ยอันนี้ของดีนะอันนี้โชกุนเนี่ยเป็นไม้ที่ดอกสวยมากถ้าเลี้ยงกระโตยดีสวยแล้วก็เป็นไม้ที่หายากด้วยนะเอาไปทำแม่พันธุ์ได้อันนี้ต้นเหลือมังกรทองเหลือมังกรทองอันนี้ใบยาวสวยอันนี้เป็นขาวศิวนนท์นะครับผมทั้งหมด5 1ไม่ใช่5ต้น6ต้นแล้ว1 2 3 4 6ต้นนี้นะครับผม6ต้นนี้450 บาท6ต้น450 บาทถูกต้องฟังผิดอันนี้นะครับผมรากจะสวยนะอันนี้ เป็นไม้ปักชำกิ่งนะต้นใหญ่ๆตัวนี้ กิ่งตัดไปแล้วนะถ่ายให้ดูบนเช้านะตัดบางส่วนนะตัดให้แตกความอันนี้ของคุณพี่สนั่นขอบคุณมากครับผมอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์อันนี้เป็นสายพันธุ์ ดูใบก็รู้แล้วนะอันนี้จะเป็นสายพันธุ์ของ เพชรพันล้าน 100% นะเพชรพันล้าน 100% นะตัวนี้เป็นไม้เก่าแก่มากๆเพชรพันล้านนำมาจากซาอุ นะครับผมเพชรพันล้านเข้าใจนะเรื่องเพชรพันล้านอันนี้เป็นเพชรพันล้านนะเป็นเพชรพันล้านแต่ว่าเป็นสายพันธุ์ของเพชรพันล้าน ก็ขอบคุณคุณพ่อสมพงษ์มากนะอันนี้เล็กนะให้25ต้น แต่คุณพ่อไม่ต้องห่วงหรอก ก็มันจะมีหลายแบบหลายสายพันธุ์บางตัวอาจจะซ้ำกันบ้างนะ <laughs> ซ้ำกันต้นหนึ่งประมาณนั้นแหละผมก็อันนี้สวย ตัวนี้ดอกสวยอันนี้ก็เป็นเฟอร์รี่อันนี้ก็จะเป็น อะไร คาเมล่า ก็มีต่างสีไปนะคุณพ่อต่างสี อันนี้คุณพ่อต้องตัดรากนะตัดรากต้นไปฝอยทิ้งถึงจะโตได้ไม่งั้นไม่โตเพราะว่าไม้ขาดการดูแลจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าไปตัดรากไปปลูกใหม่แล้วก็บำรุงดีๆหน่อยใส่ปุ๋ยแป๊บเดียวไม้คุณพ่อก็จะโตแล้วก็ เอามาทำพันธุ์ได้ผมก็ใช้ต้นแบบนี้แหละต้นเล็กนี่แหละที่ผมนิยมเสียบเพราะว่าผมจะเสียบต้นเล็กทิ้งเอาไว้เพราะต้นเล็กเสียบแล้วมันจะไม่ได้ขายเพราะว่าพอเสียบแล้วก็เวลากิ่งนี้สมบูรณ์ผมจะตัดมาเสียบต้นเหล่านี้แหละต้นโตแบบนี้แหละ ผมก็เอามา ลงต้นเล็กกันแหละกิ่งพันธุ์ เอามารักษาสายพันธุ์เพราะว่ามันจะทำให้ดอกเพี้ยนไปได้ด้วยเราก็ได้สีแบบใหม่ๆแปลกมาได้ด้วยอันนี้คือการทำต้นกิ่งพันธุ์ แต่ว่ามันไม่ เอาไปเลี้ยงอีกหน่อยก็ใช้เป็นกิ่งพันธุ์ได้ ประมาณนี้แหละนะก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณก็มา แค่นี้แหละเน็ตผมลงช้ามากเมื่อเช้าผมถ่ายตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเลยนะเพิ่งลงได้ช่วงบ่ายเห็นไหมตื่นขึ้นมาถ่ายเลย นั่นแหละสวนผมเป็นแบบนั้นแหละไม่ค่อยสวยหรอกอันนี้พูดตรงก็ทำประมาณนั้นแหละ ไม่ค่อยสวยทำก็ออกแต่ละวันพอได้ข้าววันดังบางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้ไม่ได้ก็ทำงานต่อไปสู้เดินต่อไปครับสู้เดินต่อไปนะชุดต้องเดินต่อไป นี่ก็ถามมาในคอมเมนต์นะยังไม่ได้ตอบในคอมเมนต์ช่างนะครับผม ตอบตรงนี้เลยผมอยู่จังหวัดศรีสะเกษครับผมอยู่ศรีสะเกษอยู่อำเภออุทุมพรพิสัย อำเภออุทุมพรพิสัยครับผมตำบลตาเกตอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับผม แม่ก็ทักมาเดินมาผ่านมาเยี่ยมบ้านได้แบบนี้นี่ถ้ามันต้นโตหน่อยๆอย่างนี้นะพร้อมกระถางก็ยกไปอย่างนี้ต้นละ50 บาทอย่างนี้ต้นนี้ยกก็50 บาทหมายถึงว่าต้องมาเอาที่บ้านนะ <laughs> อันนี้ก็ต้นละ50 40 30 20ผมมีทุกราคาถ้าคุณมาเอาที่บ้าน <laughs> ประมาณนั้นนะ แต่ผมไม่ได้อยู่บ้านนะผมจะอยู่เสาร์อาทิตย์ผมไปทำงานจันทร์ถึงศุกร์กลับบ้านตอนนี้อยู่ในมืดค่ำประมาณนี้แหละโอเคขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณและสวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับ